Sorry อันนี้ one ต้องทูเหรอ อันนี้ one ไม่มี อันนี้ two โอเค two มาดูครับ ขายกุ้งแห้งอยู่ที่60 บาท โอ้ ได้น้อยนิดนึง โอ้ แพงอยู่ โอเค one 2 4 5 6 5โอเค โอเค โอเคครับ ได้อย่างละกุ้งแห้ง เดี๋ยวดูอย่างอื่นต่อครับ มีอะไรอีก เที่ยวสะใจครับ กุ้งแห้งแพงไปหน่อย จริงแล้วผมคิดว่ามันจะถูกกว่านี้ แต่ก็อาจจะถูกก็ได้นะ โอเคไป